Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเซเมอร์ทุกคนด้วยนะครับกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> ไปเข้าไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีแพ็กการแข่งขันการตีกันยังไงรูปแบบไหนนะครับ <laughs> แล้วเราจะได้การ์ดทองหรือไม่นะครับถ้าผมเห็นไม่ผิดนะเมื่อวานแวบๆนะครับเมื่อวานนี้คือก็จะเปิดในวันนี้ไง <laughs> ว่ามันมีแจกการ์ดทองอีกแล้วอ่ะ <laughs> ผมก็จะเข้ามาบ่อยๆนะครับอ่ะมีน้อง เอฟ ซี ถามผมว่าที่การ์ดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอันนี้นะฮะภารกิจ season นะครับซึ่งการ์ดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยการ์ดที่ผมเปิดได้บ่อยที่สุดเลยนะใหญ่ก็จะเป็นพวกสิ่งก่อสร้างเนี่ยครับแล้วก็เป็นพวกอาหารอาหารนะครับอ่าซึ่งพวกนี้ผมยังเปิดไม่ได้เลยสักตัวนะครับนั่นคือซูเปอร์ซอรัสแล้วก็ไทแรโนไททันนะครับแล้วก็อ่าอะไรอ่ะชื่ออะไร <laughs> อ่าไดเมโทดอนนะครับแล้วก็ตัวอะไรสักตัวอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะอะไรอ่ะพีพีต้องอ่านยังไงอ่ะพีพีลีโนซูคัสเหรอน่าจะชื่อพีลีโนซูคัสซูคัสแบบนะน่าจะชื่อนี้แบบถูกผิดยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับเออส่วนการ์ดนี้ส่วนใหญ่ที่ผมเปิดได้นะครับอืมนี่คือการ์ดแพ็ก season นะการ์ดแพ็ก season เนี่ยผมก็จะเปิดได้อารันกาซอรัสนะครับเนี่ยอารันหรืออาเลนก็ได้นะอ่านยังไงก็ได้นะเออผมจะเปิดได้บ่อยมากเลยผมก็เปิดได้อยู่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 ห้าหกใบแล้วอะที่ดูนี่ไงเห็นไหม <laughs> เปิดได้อย่างเดียวเลยเปิดได้จนมันจะเลเวลสี่สิบแล้วนะครับ <laughs> ก็เปิดได้เปิดได้เปิดได้ครับห้าหรือหกใบแล้วเนี่ยแหละโอเคนะครับอืมเดี๋ยวร้อนเหลือเกินหารีโมทแอร์ก่อน <laughs> ไปวันนี้เราก็จะไปต่อสู้กับรีโมทแอร์เอ้ยไม่ใช่ไปต่อสู้ในแพ็คต่างๆกันนะครับอ่ะไปเข้าไปตอนนี้ลีกผมก็อยู่อันดับที่ยี่สิบหกนะครับแล้วก็อยู่แรงเงินว้าวจะโว้โหทำไมวะ <laughs> แรงเงินน่ะโถ่เอ้ยแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ตีเลยเมื่อวานทั้งวันเชื่อไหมว่าผมไม่ได้ตีเลยนะจากแรงทองอยู่อันดับที่ห้าสิบกว่าตอนนี้ผมเหลืออยู่แรงเงินยี่สิบหกแต่ว่าผมว่าแรงเงินยี่สิบหกเนี่ยผมตีสามทีก็ฉลุยแล้วล่ะ <laughs> ผมก็ไปอยู่แรงทองอยู่ดีอะนะน่าจะสามทีป่ะสามทีก็ไปอยู่แรงทองแล้วนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าบ่ายๆเย็นๆเดี๋ยวผมไปไล่ตีแล้วกันแต่ตอนนี้ที่ผมยังตีไม่ได้นะครับเพราะว่านี่ไงเห็นไหมผมจะต้องตีอันนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ายกเลยนะครับเพื่อชิงนี่ไงการ์ดทองไปเข้าไปเลยนะครับอืมให้ใช้ตัวเดียวเหรอ <laughs> วัดกันไปเลยใช่ไหมว่าใครมันแกร่งกว่ากันนะครับอืมดังนั้นก็ต้องใช้ตัวที่มันไม่แกร่งมากตัวนี้ <laughs> อ่ะมา อุ้ยสามแสนสามห้าสิบห้าล้านห้าเลยนะเนี่ยถ้าไม่มีตังค์เล่นไม่ได้เลยนะเนี่ย ถ้าไม่มีตังค์สัมผัสไม่ได้เลยนะครับมือไม้แตกไปหมดนะครับผมก็จะโจมตีหนึ่งเลยเนี่ย ข่มฝันคู่ต่อสู้นี่ เหลือห้าร้อยเท้าทำไงอ่ะ <laughs> ผมโดนโจมตีสองผมไม่ตายอยู่แล้วมาสิกล้าโจมไหมล่ะ <laughs> โจมหนึ่งนะครับอ่าเก็บไว้หนึ่งนะเก็บไว้ป้องกันผมก็จะป้องกันหนึ่ง ป้องกันหนึ่งตาหน้ามันมีสองอ่า โอเคเฮ้ยมันไม่ป้องกันด้วยอ่ะโอ้โหตะกี้โจมตีก็ดีอ่ะ พลาดครั้งยิ่งใหญ่อ่ามันเหลือไว้หนึ่งนะครับแต่ว่ามันเสร็จผมแล้วแหละตายชัวร์ <laughs> ตายชัวร์ไม่กลัวมั่วนิ่มนะครับไปซะแล้วส่งกัดทองของแกมานี่ จะมาสู้ซูเปอร์ซอรัสได้ยังไงแล้วโอ้โหดูขาซะก่อนบึ้มบึ้มไหมไม่บึ้ม <laughs> โอเคยกแรกก็ผ่านไปอย่างง่ายดายนะครับอืมมันให้ต้องมีอะไรที่มันง่ายๆกินเนื้อ <laughs> ตัวที่ผมจะจัดไปเลยมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันก็คือตัวนี้นะครับมา <laughs> อลันกาซอรัสนะครับเอาให้มันดูดีดูดีกันหน่อยเรื่องของเรื่องนะครับผมก่อนโจมตี <laughs> โจมตีอย่างเดียวอะกัดก็ให้เรียบร้อย <laughs> เหลือสี่ร้อยห้าสิบแล้วสินะจะทำยังไงล่ะ นายต้องโจมตีชั้นสองอย่างแน่นอนถ้านายโจมตีสองในเน่าเลยไม่โจมตีนะครับ ไม่โจมตีถ้าผมป้องกันสอง ไม่โจมตีเนี่ยแหละปัญหานะครับ อืมป้องกันหนึ่งพอแล้วเก็บไว้หนึ่ง อันแน่อันแน่หลอกเราไม่ได้ตาหน้ามึงตายแล้ว <laughs> ตาหน้านายแพ้แล้ว ถ้ามันป้องกันสองเรามีสี่แพ้ไปซะเถอะ <laughs> โอเค ชนะอีกแล้วนี่นะโอ้ยมันต้องกินหมูบ้างแหละ <laughs> โอเคเฮ้ยมันมีห้ายกใช่ไหม ถ้าผมเห็นไม่ผิดนะอ่ะทีนี้ต่อไปเป็นอะไรอ่ะเป็นน้ำใช่ป่ะน้ำไหม เออเพเลซอร์นะครับอืมเพเลซอร์เดี๋ยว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  เฮ้ยตัวนี้พลังโจมตีมันไม่ธรรมดาเหมือนกันนะผมก็จะเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันอ้าวอ้วนนุ้ยพิฆาตนะครับ <laughs> อ้วนนุ้ยพิฆาต แผนเดิม <laughs> แผนเดิมนี่เอาพุงกะทิกระแทกนี่ผอมยังแกจะสู้นกที่สมบูรณ์แบบอย่างฉันได้ยังไงอะโธ่ แหมถ้าไม่โชว์มีกล้ามเป็นมัดๆเอาซิ โจมตีหนึ่งเก็บไว้หนึ่งนะครับ แล้วผมก็ชนะอีกแล้ว <laughs> อู้ชนะไหม เฮ้ยเรามีสองโจมตีเราไม่ชนะนะ ถ้ามันเก็บไว้ตาหน้ามันมีสามนะครับ อืมคิดหนักนะเนี่ยคิดหนักนะเนี่ย อืม ถ้าเราป้องกันป้องกันหนึ่งมันมีสาม แต่ถ้าเกิดมันป้องกันผมว่ามันป้องกัน เฮ้ยผมป้องกันหมดเลยดีกว่า โอ้โหลูกนี้โจมตีมันก็ดีอ่ะเออแต่นี่ถ้ามันโจมตีผมมันเน่าแล้วนะครับอืม เฮ้ยมันไม่โจมตีว่ะ ไม่โจมตีเนี่ยเล่นยากสุดๆเลยนะครับ เราจะโจมตีมันดีไหม เอ่อ โจมตี นั่นไงโอ้ชนะโอ้โห วัดใจกันไปเลยนะครับอืมโอเคเรียบร้อยนกอ้วนสมบูรณ์แบบของเรานะครับ ชนะอีกแล้ว <laughs> เหลือสองยกสุดท้ายนะอ่ะเอาน้ำเลยเว้ยทีนี้ โอ้โหน้ำนี่ก็ตัวน้ำหมดเลยนะ เดี๋ยวก่อนคิดก่อนโอ้ยมันมีเลือดเป็นพันเหมือนกันนะ อืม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  เฮ้ยคมฝันมาเลยเอาผู้เล่นใหม่ไปเลยนี่ อืมตัวนี้ก็เป็นตัวผู้เล่นใหม่ของผมนะนักรบใส่เลือดใหม่นะแต่ว่ายังไม่เลเวลสี่สิบนะครับก็พักหลังๆก็เล่นลีกก็เปิดได้รัวๆรัวๆ <laughs> คิดดูเปิดได้จนเลเวลสามสิบแล้วนะครับอืมผมยังไม่ปลดล็อกเลยนะตัวนี้ เฮ้ยหรือว่าปลดล็อกไปแล้วยังดิต้องเลเวลห้าสิบถึงจะปลดล็อกได้นะครับ มันเก็บไว้สองนะครับอืมมันเก็บไว้สองมันจะทำอะไรล่ะ เราก็ป้องกันสองไว้ก่อนนะมาสิ <laughs> ตัวนี้เลือกที่จะป้องกันนะครับตาหน้ามันมีสามมาเลย กล้าใส่ไหม <laughs> ถ้าใส่สามแล้วมึงเน่า อีกแล้ววัดใจกันอีกแล้ว วัดใจกันอีกแล้วนะครับอืม เฮ้ยป้องกันดีฟ่าโอเค มันมีห้านะครับ อืมมีห้าก็ยังล้มเราไม่ได้นะ <laughs> ทีนี้ล่ะนายแพ้แน่โอเค หนีดีว่าคิดถูกนะครับอืมทีนี้แหละมึงเน่าแน่ <laughs> ชนะรัวรัวเลย <laughs> เออมันต้องอย่างนี้บ้างสินะอืม อืมเรื่องเกมวัดใจนี่แสดงว่าเรานี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเรื่องเกมวัดใจนะครับ <laughs> ยกสุดท้ายแล้วการ์ดทองต้องเป็นของข้าโอ้โห โอ้นี่ไงมันตัดกำลังเราไปแล้วอะ อย่างนี้นี่เองนะครับมันถึงได้ทำอย่างเงี้ย ผมก็จะเอากินเนื้อ เอาตัวนี้ไปก็แล้วกันอืมก็น่าจะไหวแล้วล่ะแล้วก็เอา น้ำ ไอ้น้ำนี่ไม่ได้เลย ต้องเอาหนักๆเลยนะครับน้ำนี่ต้องเอาหนักๆเลยแล้วก็กินพืชไปสักตัวหนึ่ง กินพืชก็เอาตัวนี้ไปก็แล้วกัน อืมก็น่าจะเซฟแล้วล่ะน่าจะไหวนะครับอ่ะลุย <laughs> ถ้าแพ้ก็ช่วยไม่ได้ดูตัวซะก่อน <laughs> โจมตีเลยไหมถ้าเราโจมตีนี่เฮ้ยมันไม่มีน้ำ ไม่ต้องไปกลัวมันโจมตี โอเค เงียบก็ให้เรียบร้อยเรียบร้อยไหมไม่เรียบ <laughs> ชิบหายแล้วเราได้แหละชิบหายแล้วนะครับอืม เปลี่ยนตัวโอ้มีสี่ร้อยเองอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวถ้ามันโจมตีมันก็หมดเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนมายับมันเหมือนกันโอเค ทีนี้มันตาย <laughs> เปลี่ยนมายับทันใดเลยนะครับเปลี่ยนมายับ ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อน ไม่โหไม่ตายหรอกแย็บมันเลย <laughs> อาศัยแลกกันคนละหมัดเลยนะนี่เอาเซ ใหญ่ใหญ่ก็ไม่กลัวหรอก ไอ้หน้าเขียวตัวแดง <laughs> ใครเป็นคนดีไซน์สีมันนะเออแต่รูปทรงมันมองหน้าเกรงขามนะครับแต่ใครดีไซน์สีวะเนี่ย <laughs> อุ้ยโดนอีกแล้ว ปั๊บโดนทีไปทีนึง เรามี stack สามเมื่อกี้มันมี stack สองอ่าเราเปลี่ยนเปลี่ยนตัวมาชึบ กระทืบมันสองทีมันตาย จัดการมัน <laughs> เรียบร้อยถ้าจะแลก stack กันก็ได้มาเลยต่างคนต่างไม่เก็บนะเพราะว่าคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งนะครับ มาเท่ใส่มาเด้ต้องโจมตีถึงสามอ่ะนานเสร็จเรา <laughs> เข้าทางสุดๆโอเค อืมล้มยักษ์เราได้อ่ะ บ้าบอชัดๆนะครับอืม กัดมันกัดสองก็พอแล้วอุ้ยไม่พอต้องกัดยันสามเลยเหรอ โอ้มันขาดหน่อยหนึ่งนะครับอืมตบ นี่นะ ไอ้นกหน้าตา ตอนแรกเวลแรกๆมันก็หน้าตาก็โอเคอะน่ารักดีอะพอเวลเยอะแล้วดูหน้าตาดูไม่ได้เลย <laughs> หน้าเขียวอื้อเลยทีเดียวนะครับอืมตัวตะเกียนะครับ โดนตบเหมือนกันโอเค มันเก็บ stack ไว้หนึ่งนะครับแต่ว่าก็ช่วยอะไรมันไม่ได้แล้วนะครับ พูดเลยนะครับ ฉันคิดมาแล้วไงตายซะเถอะตัวใหญ่กัดนิ้วโป้งขามัน <laughs> นี่กัดนิ้วโป้งขามัน งับเป็นไงล่ะผลพิษบาดแผลไม่ไหวถึงขั้นล้มเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ฟันฉันคมอ่ะให้มันรู้ซะมั่งนะครับโอ้โหเจอกัดนิ้วโป้งขาเข้าไปนะครับถึงขั้นล้มนอนหงายท้องเลยทีเดียวนะครับหัวฟาดพื้นแล้วก็น็อกสลบไป กระทองวู้ โอ้โหกูอยู่คนเดียวอะ <laughs> อาเปิด พี่เฮ่แน่ๆ <laughs> ต้องเป็นแบบว่าพวกสัตว์น้ำนะครับเออผมเดานะเนี่ยหัวมันแล้ว จมูกจมูก นั่นไงมีฟันด้วย โอ้ เย้สโคซูคัสนะครับอืมก็ดีเหมือนกันเพราะว่าผมก็ยังไม่มี <laughs> level max เลยนะโอเค เฮ้ยสามหมื่นแล้วอะ ใกล้แล้วใกล้จะได้ระเบิดพลังเหรียญจอห์นวิกแล้วนะครับแต่ว่ายังขาดขาดไม่เยอะขาดเจ็ดหมื่นเอง <laughs> ขาดเจ็ดหมื่นเองนะเพราะว่าผมกะจะเปิดสิบใบรวดนะทุกคนจะบอกให้แล้วผมก็จะเก่งเก่งแบบต้องเรียกว่าเก่งยังไงอะเก่งแบบก้าวกระโดดอะ <laughs> นี่ เรียกว่า เรียกว่ากระโดดกระโดดขึ้นไปแล้วก็ค้างอยู่บนนั้นเลยนะครับ <laughs> โดนเขาตีตายค้างอยู่บนนั้นเลยนะไม่ใช่ว่าโอ้โหเปิดสิบใบแล้วจะเก่ง เป็นเทพเป็นก๊อตไม่ใช่นะครับ แต่ว่ามันก็จะทำให้แบบว่าเห็นการพัฒนาการได้อย่างแบบว่า ก้าวก้าวขั้นไปเลยไงเออ ก็ไม่อยากอยู่ช้าๆนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวอดทนก่อน แล้วผมอยากรู้ด้วยว่าถ้าเราเปิดสิบใบอ่ะ เราจะได้ไดโนเสาร์อะไรบ้าง มันจะซ้ำกันไหม ตัวที่เรายังไม่ได้เราจะได้ไหมเออเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ ความอยากรู้ของคนเราเนี่ยมันไม่สิ้นสุดจริงๆอะ ยังไงก็ เออไม่มีอะไรแล้วอะถ้าพูดถึงนะก็เหลือตีแพ็คอาหารนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวบ่ายๆเย็นๆแล้วค่อยมาเล่นกันแล้วกันนะครับเออเดี๋ยวตีสองแพ็ครวมเลยอันนี้นะครับ อืม แล้วก็เฮ้ยหรือว่าจะตีตีแคสไปด้วยวะ ไดโนเสาร์เราไม่พอแล้วเดี๋ยวถ้าตีแคสไปด้วยนะครับ พอไหม หุ้ยก็พอสู้ได้นะ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เอาไว้ว่างเดี๋ยวมาทำให้ดูกันแล้วกันอ่ะยังไงก็ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเอาแพ้พอหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะ แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะว่าเนี่ยการแข่งขันเนี้ยเราได้ไข่ได้การ์ดอะไรบ้างนะ มีความดีใจเสียใจยังไงก็เกลือหรือเปล่ายังไงก็ก็ระบายใส่กันได้นะ <laughs> ยังไม่ใช่ระบายดิเล่าสู่กันฟังนะครับอืมแต่ขออย่างเดียวอย่าเถียงอย่าทะเลาะกันนะครับ โอเค แล้วก็ ต้องฝากอะไรอ่ะ ก็ฝากกด sub ด้วยนะสำหรับคนที่แบบว่าดูแล้วชอบนะอ่าแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไม่ใช่วันนี้ที่ตอนนี้ดิ See you again ทุกคนนะครับแฟนดายังเล่นอยู่ไว้เจอกันเย็นๆนะครับวู้